ใช่
ไม่ใช่นะ
ผมทำตั้งแต่ใบหนึ่งใบสองใบสามมาเลย ถึงได้แบบนี้ได้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาหน้าแล้งคุณจะฉีดสมที่หลัง มันช้าไม่ทัน
ไม่ทันกิน
คือเราเตรียมพร้อมอากาศพร้อมมาเลย
โอ
ไม่ใช่ว่าเรามารอแล้งค่อยสะสมอาหารไม่ใช่
้
มันช้าไป
แสดงว่าสูตรเรานี่เตรียมตั้งแต่ใบหนึ่ง
ใช่
ใช่ คือป๋ามาดูพอดีเพิ่งจะตัดลูกไปเลย
นั่นใช่ เตรียมแข็งแรง
อ๋อนี่แสดงว่าตั้งแต่
ป๋าบอกให้ อืม
ใช่ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่ เริ่ม
เริ่มเลย
เริ่มเลย
ต้นเลย
เริ่มเลยมาเริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
จังหวะพอดีเลย
คือจังหวะดี
ใช่จังหวะพอดีผมไป
อ๋อ
คือเก็บหมดเก็บลูกเก็บอะไรหมดกำลังคิดอยู่เออ
ไป ไปหาครั้งแรกผมไปหาแม่ปูก่อนแม่ปูบอกเพื่อนมึงลองเลยว่า
อืม
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวเหรออ่าน้องสาวน้อง
หนูลองยา
น้องสาว
สาว
อันนี้เป็นหนูทดลอง
เออ
ใช่ใช่
ในในหมู่บ้านเรา
ใช่ใช่
ใช่เขาบอกว่าลองก่อนนี่เขาว่า
อืมให้ลองก่อน
เออลองก่อนเขาว่าเดี๋ยวดิเดี๋ยวกูเอาด้วยเขาว่า
เออ แล้วแล้วนึกยังไงก่อนเชื่อป๋าก่อนเนี่ย
คือมาทำอันเนี้ยเป็นปีแรกเลย ไม่มีคนแนะนำคือไม่มีความรู้เลย
เขามี
พอดี
อ๋อ
ความรู้ไงก็เราก็เลยมาดูให้เขา
ได้ป๋ามา อืมไม่มีความรู้
พอเราทำแม่ปูเขาบอกว่าป๋าทำทุเรียนดีทุกปี
อืมเขาชม
ขายก่อนทุกปีแม่
ใช่ใช่
เออ
ปูเขาบอกนั่นไงก็เลยเออ
นี่
ส่วนเราไม่มีความรู้เราจะก็จะหากูรู
ลองให้ เออ
ป๋าป๋า
พอดีมาเจอป๋าพอดีเลย
ป๋าจงเนี่ยเขาบอกในหนองอ้อนี่หนึ่งในตองอู
คือผมทุเรียนน้องอ้อผมตัดก่อนเนี่ยเขาบอกทำไมมึง
ใช่
อ่า
ตัดเป็นอ่อนเนี่ยของกูเพิ่งโยมมึงตัดแล้วเหรอ
<laughs> อันนี้จะตัดก่อนเขาอยู่แล้วนะ
ตัดก่อนนะตัดก่อนสบายเนี่ยโอ้รับตังค์เลย
ฮะ พี่ตุ่มวันนี้ตัดก่อนเขาไหมเนี่ย
ก็ผมว่ามีนาสิ้นเนี่ยคงจะไม่เหลือ
แน่นอน
ไม่พ้นสิ้นเดือนหรอก
ใช่ก็เดี๋ยวผมว่าประมาณ
เพราะปีนี้อากาศจะจะโหดจะสุกเร็ว
อันเนี้ยผมว่าเดี๋ยวก็ก็ไม่ขี่ก็จะบานนั่นเนี่ยไม่เกินเต็มที่ประมาณต้นเดือนหน้าก็จะบาน
อ๋อ
ยิ่งถ้าเราเอารุ่นนี้รุ่นเดียวนะ
เป็นเดือนหน้าอืม
รุ่นเดียวพี่
ง่ายเลย
คือเราดูแลง่ายตัดก่อนปีหน้าเราก็เตรียมต้นก่อนได้ก่อนรอบก่อน
เหรอ
อืม
ใช่พักฟื้นเร็ว
ปีหน้าต่อไปก็ตัดกุมภาขยับไปเรื่อย
เพราะ เพราะเนี่ยมันโชคดีอย่างที่เราเตรียมเตรียมก่อนเขา
ใช่เตรียมก่อน
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือข้อแตกต่างเลยนะ
เตรียมก่อนอืม
ใช่แตกต่างเลย
กับคนที่ว่าเต็มระบบมาตั้งแต่แรก
ใช่
ใช่
เตรียมก่อน
กับ กับที่มาช่วงจะทำดอก
คนคน ใช่คนครึ่งทางอ่ะมันยัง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 ช้ากว่าแต่บางคนเขาว่ายอมรับได้
อืม
อ่าบางคนขอเข้ามาช่วงกลางๆนี่แหละ
ก็ ใช่ใช่แต่ว่าก็เขามีดอกพี่พี่มาดูผมหน่อยดอกไม่มาอันยังไงเออได้ได้ครับ
อืม
ก็คุณต้องเตรียมคือว่าอาจจะทีหลังเขาหน่อยนึง
สะสมพอไหมเราต้องไปดู
ใช่แต่ก็ใช่แต่เน้นเลยเจ็ดวันเจ็ดวันเลยไงผมพาไปเจ็ดวันเลย
ใช่
อ๋อหมายถึงเรา
เร็วหน่อยแต่ว่าดอกกระช้าเขาหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรขอให้ดอกมา
อ่า
เขารับได้ไงแต่เขามารู้จักช้าหนึ่งเขาบอกรับได้
อ
เออื
ม
มีอยู่แฟนแต่ผมไม่ทำให้เขาใหม่ยังไม่ได้ตรงของให้
อืม นะเดินอีกเดินอีก เอฟซี
เดินได้ได้
เดี๋ยวจะว่าสวยสามต้น
<laughs> ได้หมดได้หมด
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยเต็มราวเลยเนี่ยกล้องตามไม่ทันแล้ว
ต้องบอกเกินนึกเกิน
ฮัลโหลกำลังแหงนจะหงายแล้วจะหงายแล้ว
อ๋อเอานี่แหละ
นี่
มันหล่นไง
ฮัลโหลดูอะไรนี่ยาวเลยกล้อง
บางทีพี่บอก มันหล่นแต่มันหล่นน้อยๆเอาละ
อืม
มันต้องหล่นต้องมันต้องโทรตาม
โอ้โหฮานาก้าจริง
มันหล่นมันจะห่างไงเนี่ยมันหล่นแล้วมันจะห่างมันจะห่างแต่มันก็มีลูกได้แต่นี่ว่าอย่าให้หล่น
อืม มันร่วงนี่เพราะอะไรป๋า
เที่ยวไฟลาสองอย่างกับน้ำที่น้อย
อืม
แค่นั้นเองมีอะไรมากเนี่ยมันลงแล้วห่างเนี่ยแต่ว่าก็มีลูกขายได้สบายๆเยอะ
อืม
เหมือนมันช่วยจัดระยะให้เรา
อะไรเงี้ย
ใช่เอาอันอันอันอ่อนแอออกไป
เออคือไม่เราคือนะ
อืม
ลาอยู่นะลามันเข้าจริงๆไง
เนี่ย
ลาเข้าจริง
เออ
ก็ ที่บ้านอ่ะยาเพี้ยไฟเปลี่ยนตรงนู้นเปลี่ยนตรงนี้ทำไมมันยังหล่นอยู่อ๋อเพราะพี่พี่มันต้องลาด้วย
ต้องลาด้วยนะ
ก็ผมก็ทำมาสี่ปียังไม่เคยเจอลาเลยไงก็เลยปีนี้ก็ลังอายเลยผมว่าแพ้ตกมาตายเลย
อ่า ปีนี้เซียนโดนเรื่องลาไปเยอะอยู่
ใช่ นี่ดอก
โอ้โห
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเลย มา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  หากล้องก่อน แต่งอย่างนี้ให้ดู
กล้อง
จะเอาโคนไหม
เอา
เอาถึงโคนไหม
เอาไว้ถ่ายขิงเพื่อนก่อน กล้องมาตรงนี้เลยเร็ว นี่ขยายเนื้อไม้แตกขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหใช่
อืม
ฮะ
อ่าไม่ใช่ยายกิ่งนะโอ้โหนี่
ฮะ
มันขยายกิ่งแตกขนาดนี้เหรอ
ใช่มันไม่เคยโดนไม่เคยกินไง
เนี่ย ดูดิ
ไม่เคยกินแคลเซียม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องดอกก่อนให้ดอก
โอ้โห
สองดอกก่อนนะ
แล้วอย่างนี้มันเป็นไงแม่ป่าเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยายเนื้อเฉย
เหรอ
ขยายเนื้อเนื้อมันลั่นมากเลย
ใช่มันแบนไงแล้วมันขยายเปลือกไงมันมันไม่ขึ้น
อ๋อ อ๋อมันโตเปลือกมันโตไม่ทันเหรอ
กิ่งไม่กลมกิ่งเนี้ย
ใช่กิ่งไม่โกมันแบนไง
มันเลยแบะออกมา
แค่เอาข้างให้มันขยาย
อ๋อ แต่ไม่มีผลอะไรใช่ไหมป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เน่าไม่ไม่ต้องกลัวตาย ถ้าผมมาดูทุกเองไม่ต้องกลัวเราไม่เป็นไรอยู่แล้วแหละ เนี่ยเราก็ตัด
ป๋าต้องเข้าบ่อยๆแล้วนะ
ก็บอกที่หนูเป็นไรหนูโทรหาเลยมาไกลๆอย่างนี้วิ่งมาดูอย่าปล่อยให้ดอกร่วง
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยว จะถามพี่บรรจงนี้นั่งเหรอ
นะไม่ได้คุยกันชัดๆตั้งต้นเห็นดอกไหม
แล้วเผื่อมันออกมาสักก้อนทำไงเนี่ย
มันเห็นดอกไงเราก็จะได้เออแหมของเรานี่ถ้าใครทำตามตามระบบของผมนี่
อ่ะ
ทุกคนไม่เคยผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะ
ยิ้มหน้าบานเลยบอกงั้นนะ
เอาเคล็ดลับเรื่องการให้น้ำตอนนี้หลายส่วนที่ จับจังหวะเรื่องน้ำไม่ได้
อืม
สวนแม่ตุ่ม เป็นยังไงให้น้ำ
ก็นี่ผมให้ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงสองวันให้เพราะว่า
เอาเอาก่อนเอาก่อนออกดอกอะ
ก่อนออกดอกผมให้เขาครึ่งชั่วโมง
ตั้งแต่ว่ายังไม่มีตุ่มตา
ยังยังยังครึ่งชั่วโมงเว้นสามวัน
ครึ่งชั่วโมงเว้นสามวัน
ใช่
แล้วเป็นหัวอะไร
อันนี้หัวของ
ดำ
ดำน้ำหยดทูเว
แล้วกี่ลิตร
สี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมง
กี่หัว
สองหัว
สองหัวนะ เอฟ ซี
สองหัว
สี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมง
ครับ
สองหัวให้สามสิบ
สองหัว สามสิบ
สามสิบนาที
เว้นสามวัน
เว้นสาม
ให้วันที่สี่ใช่ก็ว่าคือเราต้องเอาโหดๆหน่อยก่อนครั้งแรก
เว้นสามวันเลยเหรอ คืนนี้คือช่วงก่อนออกดอกคือเราสะสมอาหารเสร็จแล้วแล้วมีการงดน้ำไหมแปลงพี่ตุ่มเนี่ย
ก่อนออกดอก ใช่ ก่อนกดน้ำมาก่อนนั้นหลายวันนะก่อนจะให้หลายวันนะก็บอกห้าหกเจ็ดวันมั้งเจ็ดวันประมาณนั้นนะที่ผลแรงมาเจ็ดวันประมาณนั้นนะที่ผมมาบอกหนูหนูว่าถ้าใบนั้นหนูรีบให้เลยนะ
อืม
บอกกันทันทีไง
แล้วทำสารไหมพี่ตุ่ม
ฉีดไปฮะ
ฉีดแล้ว
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรต่อพันลิตร
ใช่
ใช่
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
สองร้อย
ฮะ
หนึ่งหนึ่งลิตรต่อสองร้อย
เออต่อสองร้อยลิตรต่อสองร้อยลิตรผู้ผิด
นึกว่าทำอ่อนแท้
ทำแท้หนึ่งพันลิตร
เพราะว่าอะไรถ้าเราทำไมทำไมแปลงนี้ทำสารเข้ม
หนึ่งร้อยลิตร คือผมก็ทำแบบนี้แหละ ที่ผมทำทุกแปลงทำแบบนี้นอกจากว่าอายุน้อยลงสี่ปีผมทำครึ่งลิตร
อืม อ๋อคือต้นมันอ่ะมันเหมือนใหญ่แล้วนะ
ใช่ต้นมันอะไรเจ็ดปีแล้วไงของเอียของแม่ตุ้ยอ่ะ
เราก็เพิ่ม อืม
มันสี่ปีผมก็เลยใช้ครึ่งลิตร
แล้วเราลงสารไปช่วงไหน
ก็ ใบสาม
ใบสามก็
เริ่มเพทลาด
ปลายสิงหา
อืม
ประมาณนั้นเนี่ย
ว่า
ตัวไหนลูกไหนลูก
กันยา
ยา
กันยา
กันยาไหม
ใช่กันยา
เออเออเออกันยาวันที่ที่ประมาณยี่สิบกันยา
ใช่
ยี่สิบกันยา
พ่อป๋า
ลงสารยี่สิบกันยา
ใช่
พ่อป๋าให้พ่นก่อนแต่ฝนมันตกทุกวันเลยตอนนั้นอ่ะ
สองเดือนพอดีเลย
ใช่
อันนี้มันยี่สิบพฤศจิกา
ใช่ยี่สิบกา
อืมประมาณอ่ะ
สองเดือนเราได้ทรงนี้เลย
มัน ไปปลายกันยาอืม
ใช่
แสดงว่าเราออกมาตั้งแต่
ตอนนั้นเรามาดอกเต็ม
ต้นเดือน
ต้น
ประมาณสิบตุลาค่ะ
สิบตุลาเขาจะมาต่อเต็มต้นเนอะ
สิบตุลา
ใช่
อ๋อก็คือทำสารน่ะ ยังไม่ได้เดือนดีมั้ง
ใช่ใช่
ออกมาเลย
อ่ะ
แสดงว่ามันจ้องจะออกมาก่อน
คือเราเตรียมอาหารมาพร้อมไงแล้วก็
อืม
ถือว่าเข้ามาเร็ว
โอ้ใช่ดิ
ถือมาเร็ว
เพราะดอกของพี่เนี่ยอีกหน่อยมันจะบานแล้วนะเพราะว่ามันเหมือนตูดปีๆนิดนึง
จะบาน คือทีนี้ผมก็บอกให้ดันน้ำหน่อยเอาสองสองวันให้ชั่วโมงชั่วโมง รีบถีบน้ำหน่อย
อืม
มันจะได้โตเร็ว
อ่า เอฟ ซี ไปเรียบเรียงเองแล้วกันนะว่า
ใช่
ทำสารเท่าไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทำสารธรรมดาผมทำสารหนึ่งเดือนแค่เปิดตาดอก
อืม
แต่นี่มันมาเร็วไง
มันมาเร็วเรากระตุ้นเลย
ก็เลยว่าเปิดซ้ำทีหลังใช่
การเปิดตาดอกเนี่ยจริงๆเป็นการกระตุ้นให้มันออก
ใช่คือเราเราของเรามันมีสูตรดึงอาหารจากใบมาท้องกิ่งของเรามี
อืม เพราะ อ่าเรามีสูตรคือง่ายๆขั้นขั้นตอนเราเรียกสั้นๆคือเปิดตาดอก
อ่า ใช่
แต่เขาบอกว่ายาเปิดตาดอกไม่มี
ไม่มี
เออมันเป็นตัวส่งเสริมให้
อืม
ใช่การมันการกระตุ้นน่ะการกระตุ้นตาดอกคือให้อาหารมาที่ดอกไง
ออกดอกนั่นแหละ กระตุ้น เคลื่อนย้ายอาหารมาที่ท้องกิ่งตาข้าง
ใช่ ท้องกิ่ง มันถึงจะออกดอกได้ดีกว่ากับที่ว่าเราไม่ทำอะไร
นะ อืมแล้วปีก่อนพี่ตุ่มไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
กระตุกกระตุ้นอะไรเงี้ยเหมือนป่าเขาเนี่ย
เขาก็ซื้อทำตลาดทั่วไปครับ
เออแบบว่ามันคนที่เขาทำคนแรกอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยมีความรู้เนาะเขาก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่มาเลยใครบอกอะไรดีแกก็ไปซื้อมาฉีดมาพ่นนั่นแหละแต่มันก็ไม่ออก
อ๋อ
คือเราเขาอาจจะ
อ๋อ
อืมไม่มีความรู้ใช่
ไม่เคยทำสวนมาเหมือน แนวทางที่เขาไม่เคยทำมาก่อนเขาไม่รู้ไงอย่างผมมาเรียนรู้จาก เกิดมาเป็นเด็กจบมาก็ทำสวนเลยอ่ะ
นี่ประสบการณ์เป็นร้อยแล้วนะ
เราก็เอ้ยร้อยผมไม่เกิด <laughs> ร้อยไม่ได้เกิด คือเมื่อออกจากโรงเรียนปุ๊บว่าทำสวนกับพ่อก่อนมาพอเรามีครอบครัวแล้วก็ทำสวนมาแล้วก็มาศึกษาอ่า
อ่ะ อ่า
เพราะทุกครั้งทุเรียนมีมีการจบว่าเคมีตัวไหนมาเราก็ต้องไปเรื่อย
ศึกษาไปเรื่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
อากาศก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ก็ดูอากาศด้วยว่าตอนนี้ต้องทำอะไรให้น้ำตอนไหนต้องดูอากาศด้วย
อย่างเงี้ยนะ
ก็เหมือนว่าถ้าเราให้น้ำเร็วตอนอากาศปิดเนี่ยอย่าเพิ่งให้น้ำต้องมีแดดก่อน
อ่า เออ
ให้
อืม
อืม
บางคนไม่เข้าใจว่าฝนตกเอออากาศตอนเช้ามัวแต่ยังให้น้ำความชื้นมันเยอะ
อืม
ให้ไม่ได้เกิดเชื้อราต้องให้มีแดดก่อนแล้วก็ให้น้
อ๋อ
อืม
ำมีฝนไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเงี้ยต้องให้น้ำได้หมดอ่ะคืนก็ให้ได้คืออากาศร้อนอ่ะมันว่ามันต้องต้องให้ตอนคืนไหม
อืม อืม อืมอืม
แต่ตอนคืนนะต้นไม้มันไม่เคยกินก็ต้องให้วันดีกว่าแต่บางคนจำเป็นอ่ะ
จำเป็นนะอ่าแล้วแต่แล้วแต่
ใช่
พื้นที่ในแต่ละ
ใช่แล้วแต่แล้วแต่ไม่
อืม
แล้วแต่ละแปลง
เหมือนกันไม่เหมือนกันไงต้องเข้าใจว่าเออ
ต้องไปปรับเทคนิค
ใช่
ใช้
บางคนต้องถ่ายน้ำจาก เนี่ย
อืม
เออบาดาลมาบ่อเล็กบ่อก่อนค่อยให้น้ำเงี้ยมันก็ช้า
ต้องปรับน้ำบางคนก็ยุ่งยาก
ใช่ ใช่มาหลายประเด็นไงมันก็ต้องไม่เหมือนกัน
อืม แล้วเห็นบอกว่าสมัยก่อนพี่ตุ่มบอกว่าเขาใช้อะไรยาเนี่ยโอ้โหหลายตัวมากเลย
หลายตัวแต่ว่า
ใช่
ดูตามเน็ตมั่งอะไรมั่งอันไหน
ทั้งแอม กิฟฟรินก็ซื้อมา
โอ้นี่เจ้าแม่เครือข่าย เอ๊ะ บอสเข้าไหมบอส
แอมเวย์ก็มี แอมเวย์ก็มี
คือใช้หลายอย่างแต่ว่าไม่นั่นไง
ใช่หลายอย่าง
เออแล้วแล้วพอเหลือทางใบเราสองตัว
สองตัว
ใช่
งงไหมว่ามันจะได้ขนาดนี้
ใช่งง
หนึ่งใบสองตัว เห็นแล้วตกใจ
หลายหลายคนยังงงอยู่เลย
ไปดูต้นอื่นอีกก็แหละ
สวยมาก ได้ฮะ
อ๋อใช่ไปโชว์โชว์โชว์
อืม
แดดอะไรไม่รู้โอ้โหแรงเกิน
ร้อน
อันนี้คือน้ำบ่อเรา
ใช่ค่ะ
ทำไมลึกแท้ล่ะ
มันคือเราอยู่ที่สูงไงมันก็เลย เราอยู่สูงน้ำอยู่ต่ำไงมันก็เลยลึก
อืม โหจริงๆของพี่ตุ่มนี่รุ่นเดียวจบแล้วพี่
พอแล้ว ตู้หรือไม่เอาแล้ว
ไม่ต้องรอรุ่นสองแล้วอัดน้ำอย่างเดียว
เติมน้ำอย่างเดียวใช่ตอนนี้ชั่วโมงชั่วโมงเว้นสองวันแล้วก็ฉีดยาลาท่านเอง
ใช่ไหม อ๋อตอน
ยาลาเพี้ยไฟ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือ
ใช่
ให้น้ำ
ในน้ำ
ของเราขยับเป็นวันเว้นวันแล้ว
วันสองวันให้สองวันให้
วันเว้นสองวัน
ใช่เว้นสองวันแล้วให้
แล้วปริมาณ
หนึ่งชั่วโมง
เพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ใช่หนึ่งชั่วโมง
เพิ่มน้ำนะ
ค่ะ
บอกแค่ที่ให้แล้วเนี่ยบอกหนึ่งชั่วโมงบอกว่าทีแล้ว
เออ
แล้วก็เพิ่มยาลา
ใช่ใส่ยาลา
แมลงด้วยไหม
จะฆ่าแมลงเพี้ยไฟด้วยเพี้ยไฟก็ลา
ช่วงนี้เน้นตัวไหนแมลงเราเพี้ย
พี่โพนี่ผมใช้อยู่เนี่ยพี่โพนี่อยู่
เป็นเพี้ยไฟ
เพี้ยไฟ
อ่า แล้วก็ยาลาเป็นตัวไหน
ตุลาก็ อะไรวะ
ชื่อสามัญประจำบ้านมีไหม อ๋อฟิโฟนิน
ฟิโพนิว
อืมอืมอืม
ฟิโฟฟิโพนิวอะไรฟิโพนิวเนี่ยเออ
อันนี้แมลง
เออแมลงกับเพี้ยไฟไง
แล้วเวลาเราใช้ตัวไหน
ลา
อ่าแนะนำ เอฟ ซี หน่อย
นี้เอาเท่าไหร่จ๊ะ
เผื่อเขาฉีดแล้วไม่อยู่ก็ได้เอาแนวทางเรา
นี่
คาเบนดาซิม
ใช่อันสองตัวบวกกันเนี่ยสองตัวบวก
ก็บวกกับแมลงเมื่อกี้
นี่นี่เนี่ยมันสองตัวบวก
อ่าเราพูดชื่อสามัญ เอฟ ซี ก็ไปหาซื้อเอา
ใช่ใช่
เนาะ อันนี้คือชุดนี้อยู่เนาะ
อยู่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 
อืม แล้วก็เพิ่มน้ำ
เพิ่มน้ำ
บางทีน้ำน้อยร่วงอีก
ร่วง ให้พอกินดอกมันเยอะไงดอกมันเยอะแล้วมันก็โตช้าด้วย
อืมอืม
เราต้องอัดน้ำอย่างเดียวตอนนี้สองวันให้สองวันให้ชั่วโมงชั่วโมง
อืม
จะมาหาว่าเออดอกไม่มีมีทุกต้นต้นไหนไม่มี
โอ้โห ชื่นใจอย่างเงี้ยออกยันโคนนะ
ออกเป็นโคนเลย
ออกยันโคนแล้วก็ออกกิ่งล่าง
คือออกว่าเราเลือกตำแหน่งได้เลยอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ